นานมาแล้ว มีหญิงสาวใบ้คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ารีนา เธอเป็นใบ้แต่กำเนิด อาศัยอยู่กับพ่อแม่ แต่พอท่านทั้งสองแก่ชราลงก็ต้องมาจากไป เป็นที่รู้กันว่า เธอเป็นใบ้ไม่สามารถพูด อ่านหรือเขียนได้ และเพราะเหตุนี้ เพื่อนบ้านจึงไม่อยากพูดคุยหรือเสวนากับเธอ เพราะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เธอจึงอยู่อย่างโดดเดี่ยวตลอดมา มีเพียงหมาน้อยหนึ่งตัวที่อยู่เป็นเพื่อน อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายออกมาประพาสป่าแบบส่วนพระองค์ พระองค์ทรงม้าผ่านมาทางบ้านของรีนา และได้เห็นเธอกำลังนั่งหั่นผักเพื่อเตรียมทำอาหารเย็น เจ้าชายจึงสั่งให้ม้าหยุดทันที แล้วกระโดดลงจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่ว ก่อนที่คนติดตามจะมานำม้าของพระองค์ออกไปจากจุดนั้น เจ้าชายเดินตรงไปหาหญิงสาวที่นั่งอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน โดยมีสุนัขตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างๆ รีนาเห็นคนแปลกหน้าเดินตรงเข้ามาหาเธอ เธอจึงวางมีดลงและลุกขึ้นยืน พลางชี้ไม้ชี้มือ ถามว่าพวกเขาเป็นใคร มาจากไหน เจ้าชายพอจะอ่านภาษามือออก และยังไม่อยากบอกความจริงกับนาง จึงได้บอกไปว่าตนคือชาวบ้านจากต่างถิ่นที่บังเอิญผ่านมาทางนี้ และเห็นนางนั่งอยู่คนเดียว จึงอยากมาขอเป็นเพื่อน หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือหลอก หากเป็นจริงก็จะดีใจมากที่เขาไม่รังเกียจเธอ นี่เจ้ากำลังทำอาหารเย็นอยู่งั้นหรือ ข้ากำลังหิวพอดีเลย งั้นรอข้าประเดี๋ยวนะท่าน ข้าจะทำอาหารให้ทาน รีนาทำสัญญาณมือบอกกับเจ้าชาย แต่เจ้าชายก็ไม่ได้เชื่อฟังที่เธอพูด กลับเดินเข้าครัวไปช่วยเธอปรุงอาหาร โดยที่รีนาเองก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด ไม่นานอาหารหลายอย่างก็ถูกนำมาวางบนแคร่ โดยคนติดตามของเจ้าชายเป็นคนยกมา และจัดวางอย่างเป็นระเบียบ แล้วรีนากับเจ้าชายก็ได้นั่งรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยของรีนา เจ้าชายจึงได้ให้คนติดตามมานั่งร่วมวงด้วย เจ้าชายถือโอกาสพักแรมที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยการให้องครักษ์กางเต็นท์เพื่อเป็นที่หลับนอนบริเวณหน้าบ้านของเธอนั่นเอง รุ่งเช้ารีนาก็ตื่นมาหุงหาอาหารตามปกติ แต่วันนี้เธอได้ทำเผื่อคนทั้งสองด้วย เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมา อาหารก็พร้อมรับประทานพอดี เจ้าชายรู้สึกติดใจในฝีมือการทำอาหารของหญิงใบ้คนนี้มาก แม้แต่องครักษ์ก็ยังบอกว่าเธอทำอาหารได้อร่อยมากๆ เจ้าชายจึงมีความตั้งใจว่า กลับจากล่าสัตว์ครานี้จะชวนเธอไปอยู่ที่วังด้วย ไปเป็นแม่ครัวคอยทำอาหารให้พระองค์รับประทาน หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าชายก็ออกเดินทางต่อ และบอกกับรีนาว่า ขากลับพระองค์จะแวะมาหาเธออีก รีนาก็ยิ้มรับทราบ ก่อนที่เจ้าชายกับคนติดตามจะมุ่งหน้าสู่ป่าเขาที่มีสัตว์ชุกชุม สองวันต่อมา ชาวบ้านก็แห่กันมาที่บ้านของรีนา ในมือถือไก่และเป็ดที่ตายแล้วมาด้วย บอกว่าหมาของเธอไปกัดไก่ของพวกเขาตายหลายตัว พวกเขาจะเอาเรื่องเรียกร้องค่าเสียหาย แต่รีนาเธอไม่มีจ่าย ชาวบ้านจึงบุกทำลายบ้านหลังน้อยของเธอ และขับไล่เธอออกจากหมู่บ้าน หญิงสาวจำต้องยอมอุ้มหมาน้อยออกจากบ้าน รอนแรมไปเรื่อยๆ และได้ไปหยุดพักที่บ้านร้าง หลังหนึ่ง ริมทาง เมื่อสำรวจดูแล้วว่าไม่มีเจ้าของ เธอจึงได้พักอาศัยเป็นที่หลับนอน เพราะไม่อยากเดินทางต่ออีกแล้ว วันต่อมา เจ้าชายและองครักษ์ก็กลับจากล่าสัตว์ และได้แวะไปหารีนาตามสัญญา แต่ก็ต้องผิดหวัง พบเพียงบ้านที่ถูกทำลายจนไม่มีชิ้นดี จึงเกิดความเป็นห่วงรีนาเป็นอย่างมาก บังเอิญมีชาวบ้านเดินผ่านมา จึงได้สอบถามไป และทราบว่ารีนานั้น ถูกชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้านไปแล้ว เจ้าชายร้อนใจมาก รีบควบม้าตามไปทันที และก็ได้เจอเธอ นอนอยู่ที่กระท่อมร้างริมทาง กับหมาน้อยคู่ใจ ตอนนั้นเธอเพ้อตลอดเวลาเพราะพิษไข้ เจ้าชายจึงรีบนำตัวเธอกับหมาน้อยคู่ใจ ไปที่พระราชวังทันที เมื่อไปถึงก็เรียกหมอหลวงมาดูอาการโดยด่วน ส่วนหมาน้อยนั้น องครักษ์อาสาดูแลให้เป็นอย่างดี หญิงสาวได้รับการดูแลอย่างดีจากแม่นม ซึ่งเคยเลี้ยงเจ้าชายมาตั้งแต่เด็ก นางเห็นรีนาก็สงสาร เธอช่างอาภัพยิ่งนัก หลังจากเธอหายดี แม่นมจึงขอเธอเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งหญิงสาวก็ไม่ขัดข้อง เพราะเธอเองก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว แถมแม่นมก็ใจดีมากๆ รีนาได้อยู่ที่วังแห่งนี้ในฐานะบุตรบุญธรรมของแม่นม ช่วยแม่นมทำงานทุกอย่าง ไม่เคยอยู่เฉยๆ ทำให้แม่นมปลื้มลูกสาวคนนี้มากๆ แม่นมเองก็พอจะเข้าใจภาษามือ จึงสื่อสารกันได้ไม่ยาก แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคใดๆ เพราะเมื่อองค์หญิงฟานซี รู้ว่าพี่ชายต่างมารดา ชอบมาคลุกอยู่ที่บ้านหญิงใบ้คนนี้ ก็เกิดความไม่พอใจอย่างมาก เพราะเธอเองก็แอบชอบพี่ชายคนนี้อยู่ไม่น้อย นางจึงหาทางกำจัดรีนา ด้วยการสั่งคนให้ไปหายาพิษมาให้ ซึ่งยาพิษชนิดนี้ เป็นยาพิษที่แปลกประหลาด เพราะเป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์ตรงกันข้าม ซึ่งคนที่ปรุงยาตัวนี้ไม่รู้มาก่อนว่า คนที่องค์หญิงต้องการกำจัดนั้นเธอเป็นใบ้ ฉะนั้น เมื่อคนใบ้กินเข้าไปก็จะกลับกลายเป็นคนพูดได้ขึ้นมาทันที เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าที่อุทยานดอกไม้ องค์หญิงฟานซีก็ให้นางกำนันยกถ้วยขนมไปให้กับเจ้าชาย แม่นมและรีนาได้ชิม แต่ถ้วยของรีนานั้นเธอได้ใส่ยาพิษลงไปด้วย เมื่อทุกคนลงมือชิมก็บอกว่าอร่อยมาก และสิ่งที่ทำให้ทุกคนแปลกใจจนต้องตะลึง คือมีเสียงที่แทรกเข้ามา ซึ่งไม่ใช่ใคร นั่นก็คือเสียงของรีนานั่นเอง รีนา เจ้าพูดได้แล้ว เจ้าชายตื่นเต้นโผเข้าไปจับมือแสดงความยินดีกับเธอเป็นการใหญ่ เจ้าชาย ข้าพูดได้แล้ว ข้าดีใจจังเลย ทั้งสองสวมกอดกันต่อหน้าแม่นม และองค์หญิงฟานซี ที่ตอนนี้เธอยังงงไม่หาย ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็ยิ้มแสดงความดีใจไปพร้อมกับทุกคน จะได้ไม่ผิดสังเกต ขณะที่แม่นมก็ดีใจจนพูดไม่ออก แม่ดีใจด้วยนะรีนา เจ้าพูดได้เหมือนคนปกติแล้ว เป็นเพราะขนมขององค์หญิงแท้ๆ วิเศษจริงๆเลยเพคะองค์หญิง แม่นมหันไปชื่นชม องค์หญิงจากใจจริง องค์หญิงเผยยิ้มแบบเจือนๆ เพราะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ หลังจากกลับไปถามหมอที่ปรุงยา จึงได้รู้ว่าเป็นยาที่ออกฤทธิ์ตรงกันข้าม เพราะเธอไม่ได้บอกเป้าหมายว่าเป็นใบ้นั่นเอง องค์หญิงจึงยอมแพ้ และไม่อยากแข่งขันกับรีนาอีก ต่อมาเจ้าชายจึงได้ให้รีนาเป็นแม่ครัวส่วนพระองค์ นานวันเข้าก็เกิดความผูกพันและความรักใคร่ จึงได้ขอรีนาแต่งงาน และรีนาจึงได้ขึ้นเป็นราชินีของเจ้าชายในที่สุด